สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี พี เอฟ ซี ทุกคนค่ะ มื้อนี้กับเฮ็ดข้าวแลงอีกแล้วนะคะจะเป็นเมนูอย่างไปติดตามรับชมกันเลยค่ะบ่เว้าหลายใหญ่หางนะคะ ไปกันเลยเป็นเมนูง่ายมาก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 ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้อีลาน้อยและก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปน้ำเด้อโอเค ไปเลยจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะ เอากระเทียมนะคะลงไปอันเจียวให้หอมนะคะ เสร็จ แล้วเราก็ใส่ต้นหมูเราลงไปเลยนะคะ แล้วก็คาลนให้เข้ากันเด้อจ้า มื้อนี้เราสิผัดอันมักเผ็ดมักเผ็ดหวานบ่เออมักเผ็ดหวานนะคะ ใส่อันเห็ดอีหยังก็อันเห็ดอันนี้นะ เห็ดดอกกุลุดกิลิดอันนี้นะ <laughs> จะเอิ้นว่าเห็ดหยังดอกเออเห็ดดอกกุลุดกิลิดอันนี้ล่ะ ที่ตะอีหยังก็บ่รู้ดอกอือภาษาอันเออนั่นล่ะ <laughs> ดอกกุลุดกิลิดเนี่ยเราก็สิปรุงซอสอันปรุงรสด้วยซอสหอยนะคะ น้อยหนึ่งใส่เกลือสักประมาณสองยุบสองยุบมือแล้วก็อีกนิดนึงใส่ผงชูรสค่ะ นะคะ ตามใจชอบนะคะ แล้วก็แม็กกี้นะคะอ่าหนึ่งส่วนสองไปว่าง่ายๆก็เอานะคะ น้ำปลาประมาณอ่า ประมาณเกือบๆทัพพีพุ่นละ <laughs> น้ำตาลนะคะ กะใส่ไปประมาณสามช้อนเบาะสามช้อนนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยจ้า นี่ดินะคะบางคนบอกว่าอุ๊ยนี่แกงผักหรือผัดผัก จริงๆอ่ะค่อยนะอันมักน้ำหลายเพราะว่าเวลากินกับข้าวหุงคือมันแซ่บนะแม่แล้วอันแล้วก็มีอัน พี พี เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาให้ใส่อันอันซีอิ๊วดำนะคะ เติมลงไปมันจะนัวเพิ่นว่า อันนี้เติมน้ำเพราะว่ามันมันเลิกโพดอันนะเจือจางจักหน่อย ใส่น้ำปลาหลายหรือมันอยากเลิก <laughs> ตำข้าวปุ้นนำพี่น้องค่ะแล้วก็แจ่วปลาแดกกุ้งมื้อนี้เออเลิศกับข้าวกับหยังมื้อนี้ นะคะ มาเด้อค่ะมากินนำกันบอกเลยแซ่บแซ่บอร่อยอร่อยมากๆเลยแม่ กินกันแบบ ฟินๆของอีพอกระตักอันจุกใส่ถุงแล้วเรียบร้อยนะคะหนูเอาเอาไปส่งแล้วนะคะ เอฟ ซี ทางไกลทางไกลที่อยู่เมืองนอกเมืองนาต่างประเทศที่ว่าอยู่แดนไกลแดนไกลกะมากินนำกันค่ะบรรยากาศกินข้าวก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะอีแม่เพิ่นก็เจ็บขาไปลกจากนำนามานะคะอันเพิ่นว่าอันขออนุญาต เอฟ ซี หลายๆเด้อเพิ่นว่านั่งหลายท่าแหน่เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บขานะคะข้อยก็สูดกินสูดกินสูดกินนะคะข้อยยากอยากแห้งแห้งมักเผ็ดอันปลายเหลืองพี่น้องค่ะไปหาซื้อปลายเหลืองอยู่อัน อัน ห้างสีเขียวหั่นนะอันนั้นห้างสีเขียวหั่นละเพิ่นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์ดอก <laughs> นะคะมาเด้อค่ะมากินนำกันบอกเลยแซ่บๆนะคะ อันที่อยู่ทางไกลทางไกลก็คืออื่นน้ำลายเอาเอือกๆอัน ตำข้าวปุ้นเฮาก็กินกับมักมักเผ็ดหวานนั่นละลองกินเบิ่งแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะแซ่บอีหลีแซ่บแซ่บแฮงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะอย่าลืมเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นำเด้ออืมแซ่บหลายแซ่บแฮงแซ่บเวอร์ขออนุญาตไปกินก่อนบายบายจุ๊บจุ๊บค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ